ไม่หมกมุ่นกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของคุณเลย ฉันจะสำเร็จทุกพื้นที่ในชีวิต
สวัสดีคร
สัวัสดีค่ะ
บ ตอนนี้นะครับผมโค้ชก๊อฟนะครับ แล้วก็
โค้ชฟิล์มค่ะ
ครับเราอยู่กันในงาน Trader Fair นะครับ 2022 นะฮะ
ใช่
โอ้โห ต้องบอกเลยว่าคึกคืนมากปีนี้
โอ้บราโวมาแบบว่าบูธแทบถล่มนะคะ
ใช่
คือแฟนคลับเราเยอะมากจริงๆนะคะ
ใช่
ภายในงานนี้นะคะ พี่เต้ยได้รับเชิญเป็น speaker นะคะ จะบรรยายในหัวข้อทำยังไงให้ได้เป็นเทรดเดอร์ที่ประสบความสำเร็จในตลาด แล้วก็สามารถที่จะทำกำไรได้อย่างยั่งยืนนะคะ
ตอนนี้เราก็อยู่กันที่ Trader Fair เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวอีกประมาณ 15 นาที ต้องเตรียมตัวที่จะไปขึ้นเวทีแล้วนะคะ ในระหว่างนี้เดี๋ยวทักทายพวกนักเรียนของเราก่อนนะ
Bravo Trade Academy ค่ะ
เออ
บางคนบอกว่ามาจากภูเก็ต
มาจากภูเก็ตเลย
เพื่อมาเจออาจารย์เต้ยเลยนะคะ มาจากจีน
มาจากประเทศจีน
โห
มาจากจีนไม่ค่อยถึงประเทศไทยหรอก
ทำไมคะ
ผมไม่เชื่อ เพราะว่าถึงไทยก็เลี้ยว ถึงไทยเลี้ยวตลอดเลย
โอเค ถ้าเกิดว่าพร้อมแล้วนะคะ ขอเชิญทุกคนพบกับอาจารย์เต้ยบราโว
ไหนใครคิดว่าต่อให้เราเจออุปสรรคขนาดไหนเราก็ยังไม่เลิกกับอาชีพนี้คะเนี่ยค่ะ คุณมาครึ่งทางแล้วนะคะ กับคำว่าสามารถเทรดได้อย่างยั่งยืนในตลาดนี้เพราะว่าเราแม่งโคตรเจ๋ง เวลาที่เราก้าวข้ามเรื่องนี้ไปได้ เราจะเจอบททดสอบที่ใหญ่ขึ้น ทุกๆ ครั้งเจอโจทย์ที่ยากขึ้น หมายความว่าเราแม่ง จริงไหมเราเจอปัญหาเราต้องหาเหตุผลให้ได้ว่ามันเกิดจากอะไร ฝึกจนเรามั่นใจในกลยุทธ์ของเราเอาแน่ใช่ไหมเต้ยจะให้คำคำหนึ่งกับพวกเราค่ะ ไม่หมกมุ่นกับสิ่งที่ไม่เกี่ยวข้องกับเป้าหมายของคุณเลย คุณจะต้องหมกมุ่นกับสิ่งที่คุณบอกว่าเฮ้ยนี่แหละคือสิ่งที่เราจะต้องโฟกัสทำมันให้สำเร็จ ถ้าเราโฟกัสทำสิ่งนี้สำเร็จฉันจะสำเร็จทุกพื้นที่ในชีวิต ขอให้ทุกคนรักและสนุกกับการเทรดนะคะ สวัสดีค่ะ
The event called this Traders Fair. We do this event for the third time in Bangkok, in Thailand, and we are very much excited to have you as our media partner and as our speaker. As soon as we know that how popular she is in Thailand, in Bangkok, that she is doing a great educational seminars for the students. And our event main focus on giving as much education as we can for the trading. So the main reason is, of course, we invite you to educate and to tell people how to trade right, what are the secrets of trading, to educate and give people more information about that. And again, we are very thankful to have all of you here.